สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีธนู ประจำเดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะ มีอิทธิพลของไพ่การทำงานเข้ามาสถิตนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเดือนที่เด่นในเรื่องของการทำงาน หรือการประสานงานกัน ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม การร่วมงานกัน สองถึงสาม คน หรือแม้แต่นะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ที่นะเกี่ยวข้องกับตัวกลางตัวแทน หรือว่าธุรกิจที่ทำ อาจจะมีการประสานงานก็ได้ หรือการโฆษณาการประชาสัมพันธ์ต่างๆนะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาเคลื่อนไหวด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่ายังเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีนะ แต่สิ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังนะคะ ก็คือเรื่องของการประสานงานกันเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องประสานงานกันให้ลงตัว โดยเฉพาะคนที่นะคะกำลังจะหาตัวกลางหรือตัวแทนเนี่ยมาเดินเรื่องงานเรื่องธุรกิจให้เนี่ย อาจจะจำเป็นนะ ต้องตรวจสอบนะคะในเรื่องของประวัตินะคะ ในเรื่องของการร่วมงานกันน่ะ มันจะได้ไม่มีปัญหาตามมาด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองเนี่ยปรากฏไพ่สิบถ้วย คนที่เกิดราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่น่ารักนะ เป็นคนที่ใครเห็นก็รักก็เมตตานะคะ แล้วก็นะยังให้ความสำคัญกับเรื่องของการบริการเป็นหลักเลย ธุรกิจครอบครัวนะ ธุรกิจงานด้านการบริการอาหารการกินเครื่องดื่ม ธุรกิจบ้านที่อยู่อาศัยคอนโดหอพัก หรือว่าการบริการทุกรูปแบบ อันนี้ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นหลัก เรื่องความรักเรื่องมิตรภาพชีวิตครอบครัว ถือว่าส่งผลดีนะคะ แล้วถ้าเรามองในมุมมองว่าคนอื่นจะมองในรูปแบบไหนก็มองว่าคนที่เกิดราศีธนูเป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ เป็นคนที่อยากจะเข้ามาอุปถัมภ์ดวงอะนะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำค่อนข้างมาก ไพ่ดีๆก็เคลื่อนไหวเยอะนะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถใจบุญใจกุศลนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขยันด้วย นั่นถือว่านะคะเป็นดวงที่โดดเด่นนะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้นะยังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลกับเรื่องของการทำงาน เรื่องของเงื่อนไขเรื่องของการประสานงานกัน หรือว่าการทำงานร่วมกันน่ะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ดีมากๆ เป็นตำแหน่งที่จะเข้ามานะคะ ส่งเสริมดวงชะตาหรือนำข่าวดีทุกเรื่องมาให้ด้วย ตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ อาจจะมีการปรับแก้นะคะ หรือปรับฮวงจุ้ยนะในตำแหน่งของตัวบ้านมาก่อนแล้ว หรือตัวร้าน หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการขยับขยาย เพื่อที่จะส่งผลกับเรื่องของงานธุรกิจที่เพิ่มมากขึ้นกับตัวร้านนะ ส่วนบ้านก็อาจจะมีเรื่องของการไปเดินเรื่องกู้เงินซื้อบ้าน หรือว่าอาจจะเดินเรื่องในเรื่องของการกู้เงินน่ะมาลงทุนกับธุรกิจก็ได้ ถือว่าตำแหน่งนี้ยังเป็นตำแหน่งที่ทำให้เกิดโอกาส แล้วก็ยังเกิดความหลากหลาย หรือเกิดช่องทางใหม่ๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านนี่มองว่าดีนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนี่ดีมากๆนะคะ ญาติพี่น้องจะนำข่าวในเรื่องของการเงินหรือการลงทุนมาให้นะคะ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เสริมดวงเหมือนกัน และตำแหน่งของบริวารอาจจะมีปัญหาเรื่องบริวารนะ บางทีบริวารชอบขาดงาน หรือว่าบางทีลาหยุดนะ แล้วไม่กลับมาทำงานอีกเลยนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของบริวารนี่อาจจะต้องพยายามเฟ้นหานะคะ หรือว่าพยายามที่จะหาคนที่สามารถทำงานได้นานๆน่ะเข้ามาช่วยเหลืองานด้วย คือบางคนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอย่างที่พูดมา เพียงแต่ว่าบริวารที่แบบก่อร่างสร้างตัวมาด้วยกันน่ะ บริวารที่ทำงานกันมานานๆเนี่ยมีความคิดที่อยากจะออกจากงาน เห็นไหม อันนี้ก็ต้องไปปรับนะคะ ในเรื่องของบริวารให้มากๆหน่อยนะคะ ก็ให้ไประวัง ตำแหน่งของลูกหรือหลานเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะ หรือมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ หรือบางคนก็มีปัญหาเรื่องของการทำงาน อันนี้เราก็ต้องเข้าไปให้กำลังใจลูกหรือหลานด้วย โดยเฉพาะนะคะในช่วงนี้อย่าให้นะคะไปเล่นน้ำคนเดียวนะ ต้องดูแลนะสำหรับเด็กเล็กเนี่ยอย่าให้ลงเล่นน้ำคนเดียวจะเกิดอันตรายต้องเฝ้าตลอดนะคะ บางคนนะคะก็อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังเตรียมตัวจะคลอดลูกไงนะอาจจะมีเรื่องของการรอรอกำหนดหรือรอดูเรื่องของอ่าน้ำจะเดินเมื่อไหร่นะคะ หรือว่าอาจจะต้องเตรียมพร้อมกับเรื่องของการเดินทางไปคลอดบุตรก็ได้ อันนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้คือสถานการณ์ที่เข้ามานะ มองว่าไม่เสียหายอะไรนะคะ ตำแหน่งของเพื่อนนี้จะได้เพื่อนที่ขยัน เพื่อนที่เข้ามาส่งเสริมดวงชะตาเลย ทำงานร่วมกันแล้วงานก็ไปได้เร็วก้าวหน้าสำเร็จ ในตำแหน่งของการช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะคนผิวสองสีนะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานแล้วส่งผลดี ต้องมองว่าคนที่เกิดนะคะ ราศีธนูเนี่ยอาจจะมีความคิดที่จะไปเรียนไปศึกษาต่อ หรือแม้แต่ในเรื่องของการทำบุญครั้งใหญ่ก็ได้ เป็นบุญที่เปิดดวงชะตานะ ถือว่าเป็นคนใจบุญใจกุศลแหละนะคะ อันนี้ถือว่าดีมากๆ ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าเนี่ยปัญหาเรื่องบริวารอาจจะเข้ามานะ แล้วก็ปัญหาเรื่องของความรักด้วย ฉะนั้นในเรื่องของบริวารอย่าไปจู้จี้จุกจิกมาก แล้วก็พยายามที่จะต้องแบบฝึกฝนอบรมงานนะ ในเรื่องของบริวารใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ จะทำให้นะคะในเรื่องของการทำงานต่างๆนี้ยังเกิดโอกาสที่ดีอยู่ แล้วคนไหนที่กำลังฝึกฝนอบรมงาน ช่วงสี่เดือนนี้เป็นช่วงที่เราต้องพัฒนาตัวเองให้มากที่สุด พอหลังจากสี่เดือนไปแล้วมันสร้างงานนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดโอกาสในทุกเรื่องด้วยนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีธนูนี่ต้องมองว่าไพ่การทำงานนี้เกิดขึ้นนะคะสองใบงานดีนะอาจจะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวการทำงานตั้งแต่ต้นเดือนเลย เรื่องของการสมัครงานสอบบรรจุคัดเลือกหรือการถูกโปรโมทนะคะทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆนะคะ ก็ยังเกิดโอกาสแต่ในช่วงปลายเดือนเนี่ยขอให้รอบคอบเรื่องของการประสานงานกันสักนิดนึงจะทำให้เกิดในเรื่องของความก้าวหน้าได้รวดเร็วมากขึ้น แล้วบางคนนี่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก เพียงแต่ว่าเราเป็นคนไพ่ถ้วยนะคนไพ่ถ้วยนี่ก็คือไม่อยากทำงานหนักไงนะคะ แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะมีเรื่องของการไปพักผ่อนไปเที่ยวไปอยู่กับครอบครัวบ้างแต่งานมันเยอะนะก็เลยมีความรู้สึกที่เหนื่อยนะกับเรื่องของการทำงานบ้าง ฉะนั้นความอดทนในเรื่องของการทำงานหรือความขยันเนี่ยต้องมีให้เยอะๆ จะทำให้เรื่องของการทำงานเติบโตนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่ต้องมองว่ารายได้การเงินขึ้นแปดเหรียญ เดือนนี้แปดเหรียญก็สบายแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่นะคะ สวยๆนะคะ ไพ่ใบใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาเคลื่อนไหวด้วย มีโอกาสที่จะมีโชคการเงิน แล้วก็บางคนที่ทำธุรกิจก็เกิดกำไรนะคะ ทำให้รายได้ทุกอย่างนี้ยังส่งผลดี แต่จะมีปัญหาค่าใช้จ่ายตรงตำแหน่งหนึ่งคือเรื่องบริวารเรื่องลูกเรื่องหลาน แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของการโฆษณาหรือการประชาสัมพันธ์บ้าง หรือมีปัญหาสุขภาพบ้าง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ และในช่วงปลายเดือนเนี่ยอยากให้วางแผนเรื่องของการเงินหรือการขยายงานนิดนึงนะ แล้วก็เรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนในช่วงปลายเดือนอยากจะเตือน อย่าทำอะไรรวดเร็ว ต้องพยายามตรวจสอบในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนในช่วงปลายเดือนด้วย เพราะว่าเป็นอิทธิพลของไพ่ที่เกิดโอกาสก็จริง รายได้การเงินก็ดี แต่ว่าคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานนะ อาจจะเป็นคนที่เราต้องระวัง เพราะว่าอาจจะมีหนึ่งในนั้น อาจจะเข้ามาหลอกลวงนะ หรือทำให้เรื่องของการประสานงานกันนะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะถูกหลอกได้ในช่วงปลายเดือนนั่นเอง อันนี้ให้ไประมัดระวังตรงส่วนนั้นนะคะ แต่ก็มองว่าการเงินก็ไม่น่าจะเสียหายหรอก การเงินยังสวยอยู่นะ แล้วยังทำให้เกิดโอกาส แล้วคนที่มีอิทธิพลของไพ่พระเนี่ยจะถูกคนอื่นหลอกยากนะ พอจะถูกคนอื่นหลอกปุ๊บเราจะรู้ทันก่อน หรือจะเจอคนดีๆแหละเข้ามานะคะ สกัดไว้ก่อน ทำให้ไม่ถูกหลอกนะคะ หรือว่าทำให้ไม่สูญเสียในเรื่องของการเงินไปมาก คือเป็นคนที่มีกุศลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เรื่องของการทำงานหรือการลงทุนเนี่ยก็เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ขยันจะทำอะไรก็ตรวจสอบต้องเรียนนะคะ ต้องหาข้อมูลอยู่แล้ว คนไพ่พระเนี่ยจะเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบกับเรื่องของการลงทุนทุกอย่าง ฉะนั้นมองว่าไม่น่าที่จะถูกหลอกได้ แต่ไอ้ที่จะถูกหลอกนี่ก็เพราะว่าไม่ไปตรวจสอบไง แล้วปล่อยให้คนอื่นทำงานให้เดินเรื่องให้ อันนี้ต้องระวังนะ แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารบางอย่างก็ได้นะคะ แล้วก็เรื่องของตัวกลางตัวแทนน่ะอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้บ้างนะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดมีโอกาสพบรักที่ดีนะคะ ไพ่สิบถ้วยนี่รักแท้นะ อาจจะมีคนเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาในเรื่องของความรักไปได้ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ อาจจะเป็นความรักที่ต่างคนต่างทำงานมาก่อน ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ใกล้กันเลย วางแผนจะไปเที่ยวด้วยกันก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะ เดือนนี้ก็ความรักก็จะกลับมาปรับกันได้ จะกลับมาหวานชื่นกันมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันน่ะ ก็ไม่เลิกกันล่ะนะ แล้วก็เป็นความรักที่ยังรักกันอยู่นะคะ ถ้าถามว่าเป็นคู่แท้ไหม คือไพ่สิบถ้วยอ่ะ ทั้งรักทั้งผูกพันน่ะ ทะเลาะกันยังไงก็ไม่เลิกกันนะคะ เป็นความรักที่เป็นคู่กัน ฉะนั้นคู่ไหนที่มีปัญหากันก็ให้ไปปรับนะคะ แล้วก็พยายามใส่ใจกันให้มากๆหน่อย อาจจะต้องไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวธรรมชาติ หรือชวนกันไปทำบุญน่ะ จะทำให้เรื่องของความรักหรือชีวิตครอบครัวสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ คนที่อยากจะตั้งครรภ์น่ะ มีอิทธิพลของไพ่การตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะ มีโอกาสที่จะมีข่าวดี ส่วนคนที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ย เป็นไพ่ที่ยังต้องดูแลสุขภาพโดยเฉพาะกำลังใกล้คลอดเนี่ย เรื่องของช่วงเวลานะคะ อาจจะแบบคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยอ่ะต้องแบบดูแลหรือ save ตัวเองให้มากที่สุดด้วยนะคะ ปัญหาสุขภาพเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคภูมิแพ้หอบหืดนะคะ ช่องท้องกระเพาะอาหารไม่ค่อยดีนะ การทำงานของไตถุงน้ำดีท่อน้ำดี อาจจะมีปัญหาบ้าง แต่ว่าอันนี้ยังฟื้นฟูได้ ยังมองว่าไม่หนัก แล้วก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันปวดขาปวดหัวเข่าด้วย แต่เดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่ที่ดี มองว่าสุขภาพไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรมาก มันก็จะเป็นปัญหาจุกจิกกวนใจบ้างนะ ซึ่งอาจจะต้องไปควบคุมเรื่องการดื่มการกินแหละให้มากๆหน่อย นอกนั้นก็มองว่าไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไร แล้วเดือนนี้นะคะ ควรที่จะหาเวลาไปทำบุญนะให้มากๆ เพราะบุญกุศลที่ทำในช่วงนี้เป็นบุญที่จะเปิดดวงของคนที่เกิดราศีธนูนะนะคะ ฉะนั้นถ้ามีคนมาชวนเราไปทำบุญอ่ะ ให้ไปทำทุกบุญกุศลเลย เจาะจงไม่ได้หรอกว่าเป็นบุญไหนบอกได้ไหม เจาะจงไม่ได้ แต่ถ้ามีคนมาชวนให้ไปทำหรือนะคะ ถ้าเราไม่มีใครมาชวนเลย เรื่องของการถวายพระประธานน่ะหรือการร่วมสร้างอุโบสถต่างๆ นี่ถือว่าส่งผลดีนะคะ แล้วก็นะคะไปทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทุนการศึกษาต่างๆช่วยเหลือนะคะผู้สูงอายุทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรงพยาบาล อันนี้ก็มองว่านะส่งผลดีทุกเรื่องเลยนะคะ ดวงเดือนนี้ดีนะ เป็นดวงที่โดดเด่นนะสำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขบอกว่านะคะ การทำงานยังส่งผลในด้านดี ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของผู้ใหญ่นะเข้ามายื่นเงื่อนไขนะคะ หรือว่าสัญญาที่เราต้องไปตรวจสอบบ้าง แต่ถือว่าเป็นโอกาสที่เรามีสิทธิ์จะต่อรองนะ คือบางทีในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆก่อนนั้นเนี่ยผู้ใหญ่อาจจะยื่นมาแล้วเราไม่มีสิทธิ์ต่อรองแต่งวดนี้ มีโอกาสที่จะต่อรองในเรื่องของสัญญาหรือเงื่อนไขได้ หรือว่าบางคนนี่เป็นช่วงที่ถูกขยายสัญญาในเรื่องของการว่าจ้างต่างๆก็ได้ มองว่าผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ แต่เรื่องของการงานต่างๆต้องใช้หลักการเจรจานะคะ แล้วต้องลงไปจัดการด้วยตัวเองด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะไพ่แสงสุขเขาบอกว่าเนี่ยการเงินให้ระมัดระวังปัญหานะกับผู้ร่วมหุ้นทำธุรกิจ เพราะว่าในเรื่องของรายได้หรือกำไรนี่มันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ฉะนั้นปัญหาในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนกันนะคะ อาจจะต้องพูดคุยกันหรือต้องเคลียร์กันตรงส่วนนี้ให้ดีด้วยนะ มองว่าถ้าเคลียร์กันได้การเงินไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดมองว่ามีโอกาสที่จะเริ่มต้นในเรื่องของความรักนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาอันนี้เป็นความรักที่ดีแต่ให้ระวังปัญหาเรื่องมือที่สามนะ อาจจะมีคนเข้ามาแทรกกลางในเรื่องของความรักได้นี่ไพ่แสงสุขเขายังเตือนอยู่นะคะ ส่วนสุขภาพร่างกายปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรน ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาท คือบางคนนี่ปวดศีรษะมากนะ มีอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ โดยเฉพาะอาการปวดกระดูกไขสันหลังนะ ก็มองว่าอย่าไปเครียดอะปล่อยวางแล้วดูแลตัวเองดีๆหรือว่าไปตรวจสุขภาพแล้วก็ไปทำบุญอย่างที่พูดมาตอนต้นแล้วก็ปล่อยสัตว์ด้วยนะคะก็จะทำให้สุขภาพตรงส่วนนี้ดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์นี้เด่นมากๆนะคะโอกาสการทำงานประสบความสำเร็จนะคะเป็นที่รักที่ชื่นชมชื่นชอบกับบุคคลรอบข้างทำงานร่วมกับทุกคนได้หมดเลยนะคะฉะนั้นเรื่องของการทำงานต่างๆนะคะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีการสอบบรรจุคัดเลือกนะคะหรือการถูกโปรโมทจะเกิดขึ้นการเงินรายได้ดีนะมีสภาพคล่องส่วนในเรื่องของความรักคนโสดจะพบรักแท้นะจะพบรักที่ดีเป็นรักที่ ยินยอมทุกอย่างอะนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นคู่กันเป็นความรักที่ดีนะคุณสามีก็จะเกรงใจภรรยาเพราะว่าความรักนะคะแล้วก็อาจจะมีข่าวดีนะคะมีงานมงคลแหละหรือมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะคะคนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นี้ดวงเด่นเหมือนกันนะคะการทำงานจะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็จะมีโอกาสที่ดีมากๆนะคะ เรื่องของการตัดสินใจหรือสัญญาบางอย่างอาจจะเข้ามาจะถือว่าส่งผลในด้านดีอาจจะเกิดความล่าช้าเล็กน้อยบ้างแต่ถือว่าอย่าไปกังวลใจนะยังเป็นข่าวดีนะคะแล้วก็ส่งเสริมดวงมากๆสิ่งที่อยากจะให้ระวังคือเรื่องของการพูดหรือการเจรจาให้คิดก่อนพูดนะหรือพยายามนะคะที่จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยจะส่งผลดีมากขึ้นการเงินนี่รายได้ดีแล้วก็มีดวงที่จะซื้อโทรศัพท์ใหม่ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักถือว่าเด่นนะคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะจะพบรักกับคนที่มีชื่อเสียงหรือคนหน้าตาดีนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของความคิดที่แตกต่างกันบ้างนะฉะนั้นต้องไปปรับกันนิดนึงนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะถือว่าเป็นคนที่เก่งนะมีไหวพริบในเรื่องของการทำงานมากๆโดยเฉพาะมีความคิดที่จะขยายช่องทางนะหรือเรื่องของการประมูลงานต่างๆหรือการทำธุรกิจเสริมนะคะหรือมีการขยับขยายอ่ะหรือการเพิ่มช่องทางนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจด้วยนะคะคือบางคนนี่ต้องมองว่าในเรื่องของสินค้าที่เราขายสินค้าตัวนี้ตัวเดียวแต่ว่ากำลังมีความคิดที่จะต่อยอดนะทำให้สินค้านะคะที่เราผลิตอยู่เนี่ยนะคะมีเรื่องของสินค้าที่แบบหลากหลายกับกลุ่มคนหลายกลุ่มนะคะแล้วก็อาจจะต่อยอดทำให้มันเกิดความน่าสนใจมากขึ้นด้วยอันนี้มองว่านะคะการทำงานหรือการลงทุนเนี่ยนะเกิดโอกาสมากๆก็เป็นเดือนที่เราต้องใช้ไหวพริบต้องใช้ในเรื่องของการพูดคุยการต่อรองนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจด้วยแล้วก็คนที่กำลังจะไปประมูลงานต่างๆก็ถือว่าส่งผลดีนะส่วนการเงินนี้รายได้จะมากขึ้นหรือจะหลากหลายมากขึ้นนะคะแล้วก็มีดวงนะที่จะมีเรื่องของนะคะโชคลาภการเงินด้วยนะคะฉันถือว่าการเงินยังเกิดสภาพคล่องนะแต่อยากจะให้ตรวจสอบสัญญาในเรื่องของเอกสารด้านการเงินสักเล็กน้อยส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยมากกว่าหนึ่งคนนะก็เป็นเดือนที่คนวันอังคารที่สดชื่นมากๆนะคะเพราะคนเข้ามาสนใจมาก คบหลายคนค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่เป็นความรักที่สดชื่นนะ เดือนนี้คู่ครองคนรักอาจจะมีเรื่องของการทำเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะ หรือมีความรักที่หวานชื่นมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้ยังนิ่งๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการที่คู่ครองคนรักไปคุยกับคนอื่นละ หรือมีคนมาสนใจนะ อันนี้ก็ให้ไปปรับทำให้ความรักนะคะ หวานชื่นมากยิ่งขึ้น คนที่เกิดในช่วงวันพุธเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่อาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆ หรืออาจจะมีบริวารเข้ามาฝึกฝนอบรมงานนะ คือการทำงานมีปัญหาจุกจิกแหละ แต่จะเป็นเดือนที่มีการตั้งเป้าหมายที่ดีมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ส่งผลดีกับเรื่องของการทำงาน บางคนก็ยังอยู่ในช่วงที่ฝึกฝนอบรมงานหรือรอการโปรโมทอยู่ ก็ถือว่ายังเป็นเดือนที่เกิดโอกาสที่ดีมากๆนะคะ ส่วนการเงินนี้รายได้ยังมาจากงานอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกเกิดขึ้นบ้าง แต่ถือว่ายังส่งผลดีนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนี้มีคนเข้ามาคุยนะ อาจจะมีคนเข้ามาส่งข้อความนะคะ หรือว่าพยายามที่จะพัฒนานะในเรื่องของความรักกับคนโสด ต้องมองว่าคนที่เกิดวันพุธเนี่ยก็มีดวงที่จะพบรักเหมือนกัน แต่ว่าคนวันพุธเนี่ยจะเป็นคนที่ช่างเลือก แล้วก็ยังไม่ค่อยสนใจกับเรื่องของความรักเท่าไหร่ จะให้ความสนใจกับเรื่องของการทำงานมากกว่านะ ฉะนั้นความรักมันก็เลยยังเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้สนใจอะไรมากนะคะ ฉะนั้นคนโสดก็คบหากันไปก่อนละกัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักต้องปรับกัน แต่มองว่ายังปรับกันได้นะ จะมีความรักที่กลับมาสนใจกันมากขึ้น หรืออยากจะกลับมาพูดคุยหรือเริ่มต้นกันมากขึ้นด้วย สุขภาพร่างกายนี้ต้องระมัดระวังช่องท้องกระเพาะอาหาร หรืออาหารเป็นพิษ ท้องเสีย ท้องร่วงแบบนี้อันนี้ให้ระวัง คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนี่เด่นมากนะ การทำงานนะคะ ค่อนข้างที่จะมีการเคลื่อนไหวที่ดี มีความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้น ความขยันนะคะทำให้เกิดความก้าวหน้า หรือมีโอกาสได้รับผิดชอบโครงการงานใหญ่ๆเข้ามา หรือบางคนที่ถูกย้ายไปทำงานสาขาใหญ่เลย เพื่อที่จะได้แสดงผลงานอย่างเต็มที่นะ ฉะนั้นเดือนนี้ถือว่างานเด่น งานมีโอกาสที่จะก้าวหน้าและประสบความสำเร็จ การเงินรายได้มาจากงาน ถือว่าเกิดสภาพคล่อง เพราะคนที่ทำงานเก่งแบบนี้เงินจะไม่ขาดมืออยู่แล้วนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักจากการทำงาน พบรักจากการติดต่องานนะคะ ก็จะพบคู่ที่ขยันนะ แต่คนโสดนี่อาจจะเป็นเดือนที่ งานเยอะอะภาระค่อนข้างแย่หน่อยนึง เวลาพัฒนาความรักมันเลยค่อนข้างน้อย ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักก็ยังเป็นคู่ที่ขยันขันแข็งหรือช่วยกันอยู่นะ เพียงแต่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลย เพราะต่างคนต่างทำงานนะนี่ต้องปรับความหวานกันด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์นี้ถือว่าส่งผลดีทั้งเรื่องของการงาน มีโอกาสที่จะก้าวหน้าหรือคนที่กำลังเรียนอยู่นะ ก็จะมีข่าวดีสำเร็จด้านการเรียนการศึกษานะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีด้วย ผู้ใหญ่จะเข้ามาอุปถัมภ์ดวงชะตานะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่นะคะจะส่งผลดีทุกเรื่องเลยนะ คนที่มีความคิดที่จะไปเรียนต่อ อันนี้ถือว่ามีโอกาส คนที่กำลังขอทุน ก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จ คนที่กำลังสอบบรรจุคัดเลือก ถือว่าจะได้รับการคัดเลือกนะคะ หรือว่าเป็นบุคคลที่ค่อนข้างโดดเด่น นี่ไพ่เหมือนกับเป็นบุคคลที่น่าสรรเสริญนะ เป็นบุคคลที่เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่นะ หรืออาจจะมีเรื่องของการถูกยกย่องชื่นชมนะคะ หรือว่ามีเรื่องของรางวัลบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะ ซึ่งก็ส่งผลด้านดีทุกเรื่องเลยนะ นี่ถือว่าดีมากๆนะคะการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่อง บางคนอาจจะมีโชคการเงิน หรือมีเรื่องของการเงินที่มาจากมรดก หรือผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงิน ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนี่มีโอกาสที่จะพบรักแท้นะ พบคู่ที่เป็นคู่บุญน่ะนะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ดีค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่เป็นคู่ศีลเสมอกัน เป็นความรักที่ดีนะคะ แล้วก็เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการแบบไปทำบุญนะ หรือว่าได้ทำบุญครั้งใหญ่นะ เป็นบุญที่ดีมากๆ เดี๋ยวบางคนก็ทำบุญให้กับผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่าจะเป็นบุญกุศลที่เข้ามาเสริมดวงชะตาทำให้เกิดความมั่นคงหรือเกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้น นี่เขาเรียกว่าบุญครอบจักรวาลนะ ฉะนั้นถือว่าดีมากๆ แล้วก็นะคะอาจจะเป็นเดือนที่เราได้นะคะ สิ่งของศักดิ์สิทธิ์มาบูชาด้วยนะ นี่ถือว่าส่งผลดีนะคะ ดวงราบรื่นมากเลยนะคนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะ มีอิทธิพลของไพ่การทำงานนะคะ เกิดขึ้นนะ ก็เป็นเดือนที่การทำงานยังเด่นนะ การประสานงานกัน สองถึงสาม คนขึ้นไปจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของการโฆษณาการประชาสัมพันธ์อาจจะเข้ามา แต่สิ่งที่อาจจะต้องระวังก็คือมันจะมีปัญหาการประสานงานกันไม่ลงตัว แล้วทำให้เรื่องของการทำงานเกิดความล่าช้านะ ฉะนั้นต้องเตรียมให้ดี แล้วก็เอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงาน หรือการที่เราต้องไปติดต่อลูกค้าต้องเตรียมเอกสารให้ดีด้วย ไม่งั้นมันมีเอกสารบางอย่างที่ขาดไป มันก็จะทำให้งานช้าออกไปอีกนะคะฉะนั้นอาจจะต้องทำงานให้ดีหรือว่าประสานงานกันให้ลงตัวนะ ส่วนการเงินนี่มองว่ารายได้ยังมาจากงานอยู่ แต่ในเรื่องของการขยายธุรกิจต่างๆนี่นะคะ ถ้ามีเรื่องของการเงินที่เหมือนกับว่าเสียไปกับการโฆษณาการประชาสัมพันธ์นี่มองว่ายังเป็นผลกับเรื่องงานนะ แต่ถ้ามีในเรื่องของความคิดที่จะขยายในเรื่องของการลงทุนเพิ่ม อันนี้ให้หยุดก่อน ให้ชะลอก่อนสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ ให้ดูเนื้องานก่อน หรือให้ดูในเรื่องของการวางแผนด้านการลงทุนไปก่อนนะคะ จะทำให้เกิดประโยชน์มากกว่า ถ้ามีความคิดที่จะขยายหรือลงทุนไปเลย โดยขาดความรู้ความเข้าใจเนี่ย มันจะส่งผลเสียในเรื่องของการเงินมากกว่า ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย คนโสดระวังจะไปรักคนที่มีเจ้าของนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ ความรักนะคะ ก็อาจจะต้องปรับกันหรือหาเวลาใกล้ชิดกันด้วย เพราะต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างไม่ค่อยได้เจอกันเลย ฉะนั้นต้องปรับกันให้มากๆหน่อย สุขภาพร่างกายก็อาการปวดกระดูก ปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดเหงือกปวดฟันแหละนะ อาจจะเข้ามาบ้าง มองว่ายังไงก็เก่งเรื่องงานแหละ เพียงแต่ว่า การทำงานเนี่ยมันยังเจออิทธิพลของไพ่ที่ต้องระวัง เราก็ต้องพยายามประสานงานกันอย่างรอบคอบนะ อย่าปล่อยให้คนใดคนหนึ่งรับงานไปทำนะคะ จะต้องร่วมมือกันทั้งสามคน เพื่อที่จะทำให้การทำงานทุกอย่างเนี่ยนะคะ ลงตัว แล้วบางคนนี่ไม่ได้มาดูงานเลยนะ ปล่อยให้ตัวกลางตัวแทนทำงานให้เลย เดินเรื่องให้เลย มันก็จะประสบปัญหาความล่าช้ามากๆนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องลงไปดูงานนะด้วยตัวเองด้วย อันนี้ก็จะรวดเร็วมากขึ้น ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีธนู มองว่าเดือนนี้ยังไงก็ดีนะคะ ยังไงก็สดใสนะคะ เพราะมีอิทธิพลของไพ่เดอะซันอยู่แล้ว ความสำเร็จแค่ใบนี้นะคะ ก็มีความก้าวหน้าไปมากกว่าครึ่งแล้ว ไพ่พระอีกไพ่พระสังฆราชสองใบนี้มาอยู่ในชุดเดียวกันน่ะ คือมีดวงที่จะค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงนะ ได้รับการสนับสนุนนะคะ แล้วก็เรื่องของข่าวดีต่างๆ ก็ยังเข้ามาด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่าเป็นเดือนที่จะมีความสุขทุกเรื่องนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้แล้วเกิดความสำเร็จนะคะ ก็คือวันอาทิตย์ค่ะ วันจันทร์ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันพุธนะคะ แล้วก็นะคะ วันเสาร์ค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ